สบายดีพี่น้องยามแลงๆเด้อจ้า พี่น้อง บ่เชื่อเฮาบ่หมากเฮาก็ปั้น หั่น <laughs> สิว่าแนวใดซั้นนะ สองหมากเนี่ยพี่น้อง หึ ละมุดพี่น้องต้นมันใหญ่แล้วผู้ ผู้ อันนี้คือต้นขามป้อมท่านผู้ชม เบิ่งติ ขามป้อมใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ขามป้อมเทศ ใหญ่มาก หดน้ำบ้ามือหดพี่น้องเครื่องปลูกทางใต้เนาะ บางทีก็สิมื้อหนึ่งบางทีก็สิสองมื้อ แต่ว่าเฮาหดน่ะสิหดหลาย ต้นกล้วยทางนี้มันยังบ่ทันตัดใบพี่น้องเดี๋ยวหดแล้วสิตัด กฐินเอามีดมาให้แล้วพุ่นอยู่ต้นกล้วยตัวน่ะ <coughs> อันนี้ แตกยอดออกทุกวันพี่น้องหดน้ำเดี๋ยวเพิ่นแตกยอด น่าสิเป็นต้นหมากเงาะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าต้นหยังแต่ เอื้อยเพิ่นบอกอยู่ตอนซื้อมาปลูกตะมิดนะคะ เจ้าของต้นไม้พี่น้อง คนที่เฮาไปหับอยู่สวรรค์มื้อนั้นแหละ เพิ่นละซื้อฝากมาให้นี่นะ ต้นละมุดต้น อ่าหมากไฟ ต้นหมากนี่นี่หมากคำป้อม เฮาเอาฟางปกแล้ว ใบตองกรุงมาใส่พี่น้องไก่จั่งบ่สา แล้วก็ใส่ฝุ่นอิหยังฝุ่นขี้เถ้าไผ่หั้นเด้ ปกไว้คักแน่คันบ่จั่งซั้นนี่บ่พี่น้องต้นนั้นกะ นะคะปกไปจุ่มอยู่นะ ฟางเป็นหุบ นี่ ถ้าแนวนี้นะไก่มันสิบ่สะปานใดคันมีแนวปกเนาะ อันนี้น่ะสิเป็นหมากส้มหมากเกี้ยงพี่น้องหมากส้ม <coughs> ต้นแป้งนัวก็หลายนะพี่น้องหลายต้น สามต้นสี่ห้าหกเจ็ดต้นเนาะพี่น้อง กำลังแตกอันนี้ คันได้โซลาร์เซลล์นี่อยากขุดอยู่พี่น้องขุดคลองใส่ไก่เนาะ ขุดอยู่แถวมื้อนี้แหละนี่ แล้วก็เอาผ้าดำมาห่อง โซลาร์เซลล์ก็แพงเด้อท่านผู้ชมของบ่าวมีสามหมื่นกว่าบาท <coughs> จะเป็นลม <coughs> แค่คิดก็ยังโอ้โห สามหมื่นกว่าบาทนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้เบิ่ง สามหมื่นกว่าบาทเลยนะคะ ของบ่าวหมีน่ะ จะเป็นลม พอที่แท็กกับท่าซีสแลกอันประตูกับหน้าต่างท่าอยู่เบิดมือ ท่าอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อน่ะหดตอนค่ำ หดแล้วก็ขาอันนั้นไปนำพี่น้อง ขาอิหยังเกาะห่าน นั่นให้บ่เห็นอีกอ้าบ้งกะเล่น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อื้อ พี่น้อง บ้งกะเล่น เฮ้ย เฮ้ย มึงบังอาจมากินของกูเหรอ แป๊บ รอแป๊บนะ ตัวนี้ห่านพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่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  นี่ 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 อย่างเงี้ยเด้ นี่ ขนลุก วิ อืม มาหากินของคนสูนี่ ป้าพี่น้องคำแม่นปล่อยให้เพิ่นใหญ่ใหญ่ขนาดนี้นะบกกะเล่นเขียวนี่ เฮาหดนะเฮาสิเบิ่งตลอดพี่น้อง ยามมันกินแล้วเฮาสิฆ่าถิ้ม หรือว่าแกล้งไปไกลๆกับมันมาเนาะพี่น้อง นี่ต้นนี้แฮ่งใหญ่ท่านผู้ชม จนเพียงหัวเฮาแหละนี่ตอนนี้นี่ นี่นี่ มันเพียงหัวเฮาตัวนี้ ต้นนี้ใหญ่แล้ว พี่น้องเบิ่งซอยเฮาแหน่ว่าต้นหยังแม่นอยู่บ่ต้นหมาก เงาะ ใบมันคล้ายๆ ใบลำไย <coughs> โอ้ยยังแดดแหย่ตาอยู่ อันนี้ต้นกล้วยตานีพี่น้อง บักลงแล้วก็พาละไว้ บักลงเงินตำสู่ลุงสร้างกินตั้งแต่มื้อพู้น เครื่องปลูกน่ะหลายอยู่พี่น้องทางใต้นี่ แต่บ่าวบอยเพิ่นติดแผงเดียวพี่น้องน่าสิเป็นหมื่นกว่าบาทเนาะของบ่าวมีน่ะสามแผงคือว่า แผงละหมื่นกว่าบาท นั่นแหละ เฮาก็บ่ได้ถามเพิ่นมีแต่เขา <coughs> อย่างเช่นกับเจ๊ดำเว้า ว่าของบ่าวมีน่ะ สามหมื่น กว่า หญ้าก็เขียวเขียว รดน้ำเพิ่นละเขียว <coughs> ถ้ามีคลองใส่ไก่นะงามเลยพี่น้องเครื่องปลูกนะ ต่อไปก็สิได้เฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง จะทำเป็นบ้านสวน ห้ามหลุดนะ ว่าอยากเอากอไผ่พี่น้องปลูกกอไผ่ลงไร่นาเนี่ย แต่ว่ายามฝนน่ะน้ำเต็มเด้ มันเป็นไร่นาเก่าเนาะ เราเอามาอ้อมไว้ผูกงัวซื่อๆ เราอยากเอากอไผ่มาลงนี่เรียนเต็มเรียนเต็มเรียนเต็ม ปลูกกอไผ่หั้นเด้พี่น้อง กอไผ่เลี้ยงน้อง กอไผ่หวาน กอไผ่กิ่งซุ่มนั่นแหละพี่น้อง อยากเอามาปลูกอยู่ เฮ็ดหยังมันก็ต้องใช้งบคือว่าหั้นแหละ <coughs> ไม่ต้องกุ้งพี่น้องเอ้ย ป๊าสิ เต็มเลย ต้นกุ้งมีสี่ต้น หาต้นทั้งต้นนี่ ในคันน้องเขาเนี่ย ใบเพิ่นโห เต็มที่เลย อันนี้ก็น่าสิเป็นต้นมักส้มมักนาวแหละท่านผู้ชม มันอยู่ในไสคือกินไปแล้วสง่าเนี่ยนะฮะ พี่น้องมันกินไปเบิดเลยนี่ มันอยู่ในไส หือ โพดโพ ทางพื้นสิเป็น อ่า เฟืองกับใบกล้วยตายพี่น้อง อันนี้ก็น่าสิเป็นต้นมักส้มคือกัน ทางเทิงเอาใบตองกรุงปกพี่น้องบ่ให้แดดถึกเหงาเพิ่น เขียวงามขึ้นแล้ว แต่ว่าบ่ใหญ่จักเทื่อ เป็นดินแหน่นเนาะพี่น้อง เบิ่งหน้าพุ่นนะใส่นะเห็นอยู่พี่น้อง ขี้เถ้าขี้ไคล ความดำ ต้นนั้นกับพี่น้องนี่ ต้นอันเดียวกัน มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้นพี่น้อง มีอยู่หกต้น แต่ว่าต้นที่ใหญ่ที่สุดคือเบิ่งตัวเพียงหัวเฮาพี่น้องเด้ ต้นนี้ <coughs> ผู้ต้นหนึ่งพี่น้องผู้ใดผู้ เดี๋ยวจังไปหดมัน หดต้นนี้ก่อน อันนี้คือต้นมักยมกับต้นมักม่วงท่านผู้ชม เฮี้ยงกันเลย อันนี้นะมักแข้งคม เต็มต้นพี่น้อง เต็มต้นแล้วก็สุกแล้วก็เหลืองแล้วก็ หล่นไปนำ รดน้ำอยู่ก็บ่เป็น ดูลูกสาวเอามีดมาถิ่มให้กับพี่น้อง <laughs> ถิ่ม ถิ่มก็ถิ่มตั้งแต่เหงาเลยได้ นี่ต้นหนึ่งกะ บ่ใหญ่จักเทื่อ นี่พี่น้องต้นบักมี่พูน บักสูงเลยท่านผู้ชมเขียวงามขนาด เพิ่นถืกฝุ่นถืกน้ำ ปีหน้ายันได้กินหมากอยู่พี่น้อง มีอยู่สามสี่ต้นเนาะอยู่พูนด้านพูนก็สองต้นพี่น้อง พูนพูนพูนด้านพูน บ่ได้รีวิวแต่เหิงแหละ ใหญ่แปลกตาจักหน่อยท่านผู้ชม ทางนี้ก็เป็นต้นสีดา เดี๋ยวสิโงมมาหดอีก ได้กินหมากเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วได้พี่น้อง อืม อืม กำลังจ่อ ต้นต้นน่ะแห่งดกพี่น้องพู้น อยู่ทางพู้นทางพู้น แต่ใบสิบ่หลาย หดนะหดหลายๆไว้พี่น้องเผื่อบามื้อหนึ่งสองมื้อเนาะ เราบ่ได้หดทุกมื้อเด้ อือ ต้นหมากไฟ พอได้แท็กเอาปูนมาเท เอฟ ซี ว่าอย่าเทใส่ต้นไม้ อย่ามันตาย เพิ่นเทรอบๆพี่น้อง เทรอบๆมัน แต่ว่าเฮารู้แล้วเฮาก็บ่ใส่แล้วบาดน่ะ กี้เฮาก็ว่ามันสิเป็นฝุ่นแล้วเฮาบ่จักหั้นนะ ก่อสังไผ่ก็ยามฝนน่ะ จนเหลือกินเหลืออยู่ จนมื้อให้หญ้ากินแหน่ พี่น้องกินนำพี่น้อง สามกอ กอสังไผ่ก็ หน่อไม้น้องก็กอหนึ่ง หน่อไม้ อ่า อิหยังเกาะ หน่อไม้ไร่ก็กอหนึ่ง หน่อไม้หวานสี่กอเนาะ หน่อไม้บงหวานหั้นเด้พี่น้อง แล้วก็เอามาปลูกใหม่ หน่อไม้กิ่งซุ่มสองกอ แต่ว่าอยู่คนละที่พี่น้อง มันกว้างก็เลยเป็นคือบ่เห็นของปลูกเนาะ มันเดินกว้าง ปลูกจนรอบหนอง รอบเนื้อที่เลย แต่ถ้ายามฝนนะมันสิเขียวพี่น้อง เครื่องปลูก เขียวชอุ่ม งามตาดี โอ้ ทาสีสแลกตั้งแต่เช้า จนบ่ได้เมือซุม จนบ่ได้เมือเฮ็ดเวียกรวม นั่งลำภาพ ภาพนี้จะแม่นงามพี่น้อง งามคัก มีเถียงนาอีก โอ๊ย พี่น้องเอ้ย ความสุขที่สร้างขึ้นเอง มีความสุข งามคัก อาหีบเป็นหมากเด้อ เมื่อยหดละได เฮ้ย อยากกินหมาก มีแต่ให้แต่ซื้อกิน เดี๋ยวเบิ่งตาหน่อยๆหนึ่งสิบกว่าตา สาวพัน โพดโพ ขายห่างขายมีค่ะ บ้านน้องข่อยสุกข่อยไปขายเขาสิซื้ออยู่บ่เนาะ หดจนน้ำหงพุ่นเลยพี่น้องพู้น หดแล้วก็สิมาหาตัดต้นกล้วยต่อท่านผู้ชม เอาเอาไว้ซะมีพี่น้องสิไปหดต้นพร้าวผู้บัดนี้ ต้นพร้าวอยู่ทางใต้มีอยู่จักต้นเด้อสินับให้เบิ่งพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้นท่านผู้ชม ทางนั้นก็สิเป็นต้นม่วงเนาะ เด้ตัวเขาอ้อมไว้ ต้นม่วงสามต้นเนาะ อันนี้ใบกำลังแตก โอ้จะก่อนบาทนี่เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่เด้อท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจ คอมเมนต์คำติชม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ สบายดีพี่น้อง